ไม่มีใครช่วยแล้วตอนนี้ต้องช่วยตัวเองแล้ว
รุ่นใหญ่ครับรุ่นนี้
โอ้ย
พาชม
อันนี้น้อยนี่คือใจเกินร้อยครับเทพประธาน
คนละรุ่นเลยครับพบกับ
จากมาสารคามครับ
ช่องเสกพงษ์ธนันครับเบิ๊ดเวี้ยกสตูดิโอไปนี้
อ่ะพร้อมยังครับ
พาพี่น้องมาดูชม
วัดโอเค
มาชมการแข่งขันออฟโรดครับ รุ่นลุยโคลนครับรุ่นนี้ เอาละครับ
อ่ะพร้อมยังครับ
ลุยโคลนลึกครับ ดูรูปร่างครับ
เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ วัดปล่อยไปก่อนวัดปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนวัด โอเคดูธงอย่างเดียวครับดูธงอย่างเดียว
พร้อมเลยนะครับตัวนี้
ดูนะครับ ไปเลยครับไปเลย
ไปแล้วนะมาแล้ว
เอาละครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆตอนนี้จะต้องใช้วินนะครับออฟโรดต้องใช้วินให้เป็นนะครับ ถ้าใช้วินไม่เป็นนี่มีปัญหา ต้องใช้กระสอบคุมสายวินด้วยนะครับถ้าสายวินเกิดขาดนะครับกระสอบจะต้องเป็นตัวซอฟไม่ให้สลิงกระเด็นไปโดนรถหรือโดนคนนะครับ
มาแล้ว
โอ้เราคือห่าวใช่ป่ะ
สูสีครับคู่นี้ โอ้โห
โอ้ยจังยังขลักขวักขิกขลักขวักขิกมีครบ
อ้าวอ้าวตายแล้ว
นั่นเอ้า
ไปแล้ว
โอ้เราก็ขักที่เราก็ได้โอ้ ตีประมาณจะซื้อให้ แล้วที่ขาย500,000นี่นั่น เอาครับไปแล้วครับไปแล้วไปเลยครับไปเลย ไปเลยครับใครจะใช้บินได้ดีกว่ากันครับมาดูครับคู่นี้ ใครจะใช้บินได้ดีกว่ากันครับไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเอาโค้งเข้าแล้วครับตอนนี้โค้งเข้าแล้วครับจะโค้งขวาเข้าแล้วครับตอนนี้จะโค้งขวาเข้าแล้วจะโค้งขวาเข้าแล้วครับจะลงบ่อแล้วครับตอนนี้จะลงบ่อแล้ว
โอ้
เอาแล้วครับจะลงบ่อแล้วครับ บ่อแล้วครับบ่อแล้ว
โอ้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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โห สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยขึ้นมาได้เลย
สุดยอด อ้าวอ้าว
เอาแล้วครับการเป็นไงนะครับเป็นไงพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
แพ้คันน้อยวะ
ไม่ยังจะเกิดขึ้นได้
โอ้โห
ล้อมันใหญ่ครับมันเป็นต้าน
โอ้โห
ล้อมันใหญ่ครับมันเป็นต้านนะครับมันไม่ให้ลงลึก แล้วมันเบาด้วยนะครับ
โอ้ยโอ้โห
โอ้ขับล่างพร้อมกันอีหลานว่ะ
โอ้โห
โอ้คือสุดยอดใช่ป่ะ
เหยียบเวลา
โอ้ ย โอเคครับเอาเข้ามาครับตอนนี้ครับลำน้ำเซินกำลังแก้ปัญหานะครับ
นู่นแหละครับพานั้นติดอยู่ครับยังไม่ขึ้นเลย
ลำน้ำเซินกำลังแก้ปัญหาครับวินครับ
สาวไว้ผมเนี่ย
สั่งวินยังครับ วินนะครับวินแล้ว กระสอบนะครับกระสอบใส่กระสอบด้วยครับ